สวัสดีครับวันนี้เราก็มาพบกับช่อง Lucky คุณคนเดิมนะครับซึ่งวันนี้ผมก็มา บอกผลใหม่นะครับรีวิว skill ผลใหม่นะครับผมว่ามันเป็นยังไงนะครับก็คือผลกาชานะครับที่ซีซ่าคลาวก็ได้ใช้นะครับผมเป็นก็คือปัจจุบันซีซ่าคลาวเป็นคนใช้ผลพลังผลปีศาจกาชากาถานะครับผมมา เดี๋ยวผมจะมารีวิวเลยนะ เรามาดู skill แรกเลยนะครับที่ ซีซ่าคลาวใช้ในการพาลอขึ้นไปนะครับเอ้ยล้อเล่นไม่รู้หรอกพาตัวอะไรขึ้นไปแหละ นี่ครับ นี่บินขึ้นไปได้ด้วยเนี่ยแล้วคือเวลาเราเอาไว้ลงดันใช่ไหมเราก็บินขึ้นไปใช่ไหมแล้วเราก็ปล่อย skill ลงมา อะไรประมาณเนี้ยนะครับ ก็คือ skill บินก็ อยู่ที่เลือดเราอะเลือดเราตันก็บินเร็วเอ้ยแบบเต็มนะ มันก็จะบินเร็วแต่ถ้าเลือดเราเหลือหนึ่งอะไรเงี้ยมันจะไม่ค่อยไปเลยนะครับท่านผู้ชม เรามาดูก่อนว่ามันเป็นสายโลเกียหรือเปล่านะครับดูนะ ครับ skill มันหมัดมันก็จะต่อยไม่เข้านะครับนอกจาก skill ของหมัดนะครับเนี่ยอย่างเช่น skill หมัดเมื่อกี้ มันจะต่อยเข้านะครับผม ก็คือผลแก๊สก็เป็นสายโลเกียนะครับผมไป คือถ้าเกิดเราบินก็ใช้ skill ได้นะครับผมหรือเราไม่บินเราก็ใช้ skill ได้ เพราะว่า มันก็เขาออกแบบมาอย่างเงี้ยนะครับก็ ผมรีวิวแบบบินดีกว่าจะโดนต่อยตายนะครับผมไป มาดู skill X กันเลยแล้วกันนะ skill Z พูดผิด skill Z เราจะอยู่สูงประมาณนี้ก็ได้นะแต่แนะนำไม่ต้องสูงมากดูดิว่ามันจะโดนไหม โดนนะครับผม แล้วก็ถ้าเกิดเราไม่บินนะครับ skill Z ก็จะเปลี่ยนนะครับก็คือมันจะพุ่งไปด้านหน้าแบบฟันนะครับถ้าเกิดเราไม่บิน แต่ถ้าเราบินก็เป็นอย่างนี้นะครับเนี่ย มันก็จะไม่เคลื่อนที่นะ แล้วคนใช้ผลหิมะมาจากโอ้ รีวิวบอกกับบอสก็ได้ ไป เรามาดูตัวบอสแล้วกันนะ ถ้าเนี่ยอยู่ด้านบนมันก็จะต่อยต่อยต่อยอย่างนี้นะครับแล้วก็เรามาดู skill 2กด X นะครับผม โป้ง โอ้โห skill 2นี่8ฮิตตี8ทีเลยนะครับผม อ้าตาย มาเรามาดู skill 2ใหม่นะครับเราไม่ยุ่งกับเขาดีกว่าชาร์จไปอีกก็ได้นะแล้วเราก็บินไป เราจะดูหน้าตามันยังไง โอเคเรายิงโอ้สวยงาม เท่มากนะครับ ต่อไปถ้าเกิด skill นี้ก็จะเป็นแบบถือปากอยู่นะครับแล้วเราก็พ่นไฟแบบโป้งอย่างนี้ นะครับ ลองดูดิว่าถ้าเกิดโดนมันจะเป็นยังไงวะแต่ผมว่าไอ้ตัวเนี้ยถ้าเกิดเราไม่บินมันก็เหมือนเดิมไหมไม่เหมือนนะครับถ้าเราไม่บิน มันก็จะไปแบบแค่ตรงๆอย่างเดียวนะครับ ถ้าเราแบบ บินอยู่นะครับก็จะเป็นแบบเนี่ยพุ่งไป3แฉกเลยนะครับท่านผู้ชม เฮ้ยเอาจริงๆนะบินอะใช้บินดีกว่าแบบบินน่าจะดีกว่านะ เนี่ย เป็นสามแฉกนี้เลยนะครับ ปิ้ว โป้งโป้งโป้งตีใส่งาม นี่ครับ skill C ก็โคตรเท่เลยนะครับท่านผู้ชม ตืด โป้ง เราดู skill C ใหม่ แบบไม่บิน อ้าปากแล้วก็พ่นไฟไปนะ แล้วถ้าเราบินก็จะเป็นแบบพุ่งไปสามเลยเอ้ยสามอันเลย โป้ง แล้ว skill X มันจะเป็นยังไงวะ เหมือนเดิมนะ skill X อะ โอเคเรามาดู skill สุดท้ายเลย skill สุดท้ายคือ Gas Zone ใช้ mastery 700นี่แหละโคตรฟาร์มโคตรยาก มา skill V กดค้างไว้นะครับมันก็จะมีอย่างนี้นะ แล้วคือเราโดนต่อยโดนเลือดนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยต่อยมันก็จะไม่หุบนะครับ จนกว่าเราจะตายนะครับเนี่ยโห damage แรงมาก เนี่ยเห็นไหมเลือดพอเราเลือดน้อยมันก็จะแบบเนี้ยเนี่ยแล้วมันยังไม่หายเลย เอาออสเกิดด้วย ไปเราไปตีออสกันดีกว่า ตืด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  โอ้ตกน้ำ บินไปดูออสดีกว่า เกาะทะเลทราย มาดูก่อนดิ มันไม่มีป้ายบอกอ่ะ ก่อนนี้ก็ได้ก่อนนี้มีป้ายบอก อ๋อเนาะจำทางได้แล้วต้องไปทางนี้แล้วก็ตรงไป ทีนี้เราต้อง ally กับคนอื่นก่อน ใช้ skill ลอง test skill กับออสก็ได้ มาเข้าจังหวะจริงๆไอออสเนี่ย ally ทุกคนเลย นู่นเนี่ย อยู่ก่อนนู้น ให้เลือดเต็มก่อน เต็มแล้ว เด บินไปเลย นู่นคนนั้นเขาอยู่ตรงนู้นเราก็บินตามเขาไป เราลองทดสอบ skill แบบออสดีกว่าว่ามันจะได้อะไรไหม แล้วก็บินอยู่บนๆนะ อ๋อนี่ไอ้เกาะออสถึงแล้วอีกยัง เราไปลอง test สอบ skill กันเลยแล้วนะครับท่านผู้ชม ตืด มีเงิน300,000อย่างเยอะ โอ้แต่คนต่อยเขาตีบอสคนเดียวหรือกี่คนวะนั่นนะ ขอ set spawn เพื่อเป็นแบบชัวร์ๆหน่อยแล้วนะ ให้มันโอ้โหอันนี้บอส เอ้ยบอส ไอออสพูดผิด ออสมันเปลี่ยนสีได้ผมเพิ่งรู้นะ เพราะผมมาตีตอนนั้นมันเป็นสีชมพู ไปใช้ skill 3แก๊สโซนโอ้ตาย
พ่อชาร์จพังๆได้ไหมอ่ะ ที่พ่อเดี๋ยวกี้ก็ต้องไปขี่ที่ไร่นาอย่างเงี้ย
นี่นะครับโอ้สวยงามยิง
กี้ก็ไม่มีอะไร
สกูตเตอร์เล่นป่ะ
เข้าไป
ฮะ
โป้ง
สกูตเตอร์เล่นเลยป่ะ
โป้ง
ไม่
ก็เดี๋ยวพ่อจะเสียบชาร์จ
โคตรเท่ครับท่านผู้ชม
อีก4 นาทีถึง5 โมง
โอเคท่านผู้ชมตีกันไปเรื่อยๆโอ้โหยังไม่แบบโอ้โหเลือดเลยยังเยอะ แต่เราใช้แก๊สโซนดีกว่า โอ้แก๊สโซนล่วง เฮ้ยแต่ผมน่าจะได้นะน่าจะได้ดาบเมฆมอมเอ้ยแต่อยากได้นะถ้าได้ก็คือจะเอามารีวิวแล้วกัน โอ้ โอ้โดน ค่าพลังมีเท่าไหร่อะโอเคงั้นอัพเลือดกัน เลือดอัพน้อยมาก ผลมังกรก็เหมือนมาแล้วไม่ได้ช่วยอะไรเลย โอ้เข้าไปในอันนี้น่าจะเป็นฮาคิราชันมั้ง โอ้ยจัดการจัดการ โอ้ดีนะเราเกิดมาตอนเราแบบ ยังไม่โดน damage อะมันก็จะแบบดีไปอย่าง คนมันไม่ ally กับเรา โอ้ตาย โอเคท่านผู้ชมเราตายอีกแล้วโอ้เกิน ไอ้เจ้าพวกนี้เอ้ย ปล่อยมันไปเรื่อยๆ โอ้โหคือแบบออสเกิดได้ทันจังหวะพอดีเลยอะ มันตรงจังหวะพอดีเลย ออสมันเกิดอะไรตอนนี้ก็ไม่รู้ ทันจังหวะพอดีเลยที่ผม โอ้โดนทุบอีกแล้วไอ้เลือดมันเหลือ300,000แล้ว เนี่ย ใช้เวลาตอนที่เรายังแบบเป็นอมตะอยู่แล้วก็ตีมันไป ดูดิว่าจะ drop อะไรไหม drop เงินก็ดีนะล้านหนึ่งอะ ได้เงินล้านหนึ่งก็ดีนะ โอ้ยแหลกโว้ย ตาย ตอนนี้แหละเรายัง เลือดเรายังไม่โดน damage เรายังเป็น ล่วงทีเดียวเอ้ยเลือดมันเหลือแสนแล้ว ห้ามตายตอนที่มันจะตาย อู้แต่มัน bug มากเลยอะมัน lag มาก ตีออสหลายคนนะ lag มาก ไม่ใช่แก๊สโซแล้วโว้ย bug โคตรโคตรแห่งโคตรโคตรโคตรเฮ้ยมันต้องขึ้นไปข้างบน ออสมันทำ damage อือ อือ อืออือโอ้ตาย เฮ้ยเราห้ามตายตอนนี้ เฮ้ยสแลชมันก็ไม่ถึงนะมันก็ดีนะ เอ้า เหลือคนติดเดียวแล้ว ตายแก้ว เฮ้ยผมว่าตานี้ผมทำ damage ได้เยอะนะเพราะมาตอนที่มันแบบ มันยังไม่ตายคือมันยังแบบมันเพิ่งเกิดอ่ะ เฮ้ยมันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว
ไม่ต้องชาร์จมี80 บาท
ท่านผู้ชมโอ้โหได้เงินตั้ง500,000โคตรเยอะ เฮ้ยแต่มัน bug อะ ตอนนี้ผม bug level up เฮ้ย level up เยอะมาก1ใช่ไหม level up เท่าไหร่วะ อู้ เดี๋ยวได้ point มา52เลยเหรอ เฮ้ย แล้วเวลฮะ level up เท่าไหร่วะเนี่ยทำไมได้ point เยอะจัง ทำไมได้ point เยอะจังอ่ะ เดี๋ยว โอเคก็คือ ผลของซีซ่าคลาวสามารถตบบอสได้โอเคสวยงามมาก โอ้เราลองตบบอสตัวนี้ดีกว่า เฮ้ยได้ผลเว้ยตบบอสตัวนี้ ตาย เฮ้ยได้เงิน500,000อย่างเยอะ เฮ้ย level up ประมาณเยอะอะ20 กว่ามั้ง เราไปดูดีกว่าว่ามันเวลเท่าเอ้ยมันราคาเท่าไหร่นะครับของผลซีซ่าคาวเนี่ยครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันเวลเท่าเอ้ยมัน อะไรวะทำไมลิ้นพวนอย่างวะ คือมันแบบมันเท่าไหร่อะราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวผมขอ search ดูแล้วกันนะขี้เกียจไป มาผมขอ search ดูแล้วกันว่าราคาเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชม โอเค คือราคา 1,875,000 เบลีกับ3 gem นะครับหรือถ้าซื้อใน Robux ก็คือราคา 1,250 Robux นะครับผมใน black market นะครับผม นี่มาเราไปดูใน shop กันเลย ไม่ใช่ นี่ครับผลกาชา กาชา กาชาจะเป็นรูปแบบนี้นะ นี่มันชื่อว่าผลแก๊สนะ ราคากี่ Robux นี่ ราคา 1,250 Robux จริงๆตามที่ผมบอกนะครับผม ก็โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับกด subscribe แล้วก็กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ด้วยนะครับผมบ๊ายบาย